Double B Production บริบริษัทบริษัท production แห่งหนึ่งที่มีอายุประมาณหกปีซึ่งซึ่งปัจจุบันนั้น Double B เองก็มีรายการที่หลากหลาย แต่เจ้าของรายการก็ไม่เคยคิดจะทำสักที ในปีนี้ Double B มีนโยบายใหม่ ซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้มาตั้งแต่ปีก่อนคือไม่มีรายการใหม่ ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่รายการรอบโลกกับกรุณานะคะไม่ใช่ค่ะ
อืม
อ่าเข้าเรื่องครับ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ไม่มีรายการใหม่เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจริงๆอ่ะคิดได้นะ แต่ไอรายการที่คิดส่วนใหญ่มันเป็นรายการที่เล่นในพวกเราไม่ได้ นั่นแหละปัญหาของผมครับ และถ้าไม่นับเรื่องเวลาที่ปีนี้เราก็อาจจะไม่ได้ว่างมากแบบเหมือนเมื่อก่อนเพราะน้องเราก็ ก็มีงานของเราของเขาด้วย เราก็มีงานของเราเนอะ หลักๆเนี่ยปีครึ่งปีหลังนี้อาจไม่ใช่ครึ่งปีหลังนี้ครึ่งปีแรก ครึ่งปีแรกนี้เราก็อาจจะมีผลงานใหม่ๆที่แต่อาจจะไม่ใช่ในกลุ่มนี้นะครับ อาจจะมีมาเรื่อยๆ ส่วนรายการที่ประกาศไปตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างแม่บอกว่าผมแม่บอกบอกผมว่าอยากเป็นคนแปลกหน้านะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ อาจจะไม่ได้ทำครับ รอดูท่าทีก่อน แต่ ที่เรามาแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีรายการใหม่นะครับ ถึงมีก็ไม่ได้อยู่ showcase ครับ
อ้าว
และ เรามีข่าวข่าวร้ายแจ้งครับ เราได้ขายกล้องโชว์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
แต่เราก็ยังเป็นไปเป็นไปช่วยดูให้นะครับ แต่ว่ายังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นบริษัทอะไร เพราะเราก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาบอกไปหรือยัง เราก็ทำไม่ได้กัน และอีกอย่างคือ ที่ไม่มีรายการใหม่ จริงๆอะเหตุผลหลักมาจากความขี้เกียจครับ ต้องการบอกกันตรงนี้เลยนะครับ ว่าเราบริษัทของเราไม่มีรายการใหม่นะครับ แน่นอนครับว่าเพราะถ้าให้ผมทำเนี่ยคุณมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเอารูปหมายชายโสดมาเล่นในกลุ่มพวกเรานี่แหละครับ
ละฮะ
หยอกหยอกหยอก
อ๋อ
แล้วมัน หรือแล้วถ้าเป็นผมเนี่ยจะให้ทำรายการง่ายๆอย่างรายการฉันบวบโชว์มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
โอ้ยบ้า
ใครยังเป็นข่ามันอยู่เลย
มาทำไมล่ะ เออ
หยอก ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Double B เองปีนี้ไม่มีรายการใหม่จริงๆนะครับแต่ครึ่งปีหลังไม่แน่ ส่วนรายการที่จะมาตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างไอรายการที่เรียกว่าเซกนะครับเซกแต่กูยังหาเวลาทำไม่ได้ครับ อย่าว่าจะหาเวลาทำไม่ได้เลยนะครับ หลายปัจจัยครับ ที่เห็นได้ชัดสุดเห็นจะเป็นเจาะเซฟนะครับ สำหรับ Double B ซึ่ง pilot ไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้ Double B ไม่มีรายการใหม่จริงๆนะครับ และแน่นอนครับว่านี่ก็ไม่ใช่รายการรอบโลกด้วยขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ